เซเว่นนะมีตังค์กี่บาทคะ
อืมสิบบาทนี่ครับ
อ้าวตังค์หนูอยู่ไหน
ถ้าหนูอยู่ตรงอยู่ตรงเท้าหนู นี่ไงที่ดึงมาแล้ว
โอ้ยอะไรนี่ลูก
นี่
หนูมีตังค์กี่บาท โชว์สิ
อืม
สามแสน
สิบบาท
สามแสน
จะซื้ออะไร
จะซื้อน้ำจะซื้อขนมด้วย
กี่ขวด อ่ะสิบบาทนี้ได้น้ำขวดหนึ่งใช่ไหม
ก็หนึ่งอันด้วย
หนูเอากี่อัน เอาแค่สองอย่างใช่ไหม
ใช่
ไปรีบไปเถอะเดี๋ยวลงแล้ว
เอ อ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเด็กหญิงแตงโมเขาจะได้กี่ชิ้นนะคะไหนอันไหนอันไหนมีของพี่แตงโมพี่แตงโมบอกว่าจะเอากี่ชิ้นนะ
อืมอืมเอาเอา
คุณแตงโมบอกว่าซื้อกี่ชิ้นเมื่อกี้นี่มีเงินกี่บาท
เอาเออสิบบาท
มีเงินสิบบาทได้กี่ชิ้น
หลาย ๆ ชิ้นเลย
ได้หลายชิ้น
อ่าดูก่อนดูก่อนได้กี่ชิ้นว่าตอนที่ลงไปบอกว่าสองชิ้นใช่ไหม
ใช่
อ่า อันนี้อันนี้กี่ชิ้นแล้วคะ นี่หนึ่ง
อืม
สอง
อ่าหยิบเอาหนึ่ง
พี่หนึ่ง หนูอยากเอาน้ำโค้ก
อ๋อมีอะไรของหนูด้วย มีน้ำโค้กด้วย
แล้วก็
มีน้ำโค้กด้วยสอง
อยาก อยาก
มีอะไรอีก
มีมีขนม มีขนม
นี่ค่ะ อันนี้คือเงินสิบบาทของเจเจแตงโมนะคะ เงินสิบบาทของนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาเยอะอืมค่ะคุณค่ะ
อ่า
โอ้ยหนูหนักไหมเนี่ยโอ๊ย
โอ้ย
ตก
โอ้ยเหยียบ
ตกโอ๊ย
โมถึงนา
ของยาย
โมถึงนาทารีบไหม
ฮะไม่ชอลิ
พี่ซื้อพี่ซื้อรีบมาให้
มันจะแพงอ่ะ
ถึงค่ะ
มันจะมี
น้ำพริกกุ้ง อร่อย ไม่เผ็ด ไม่ขม
พ่อจ๋าอยากกินหนังหนูจะเปิดอันนี้มันมี.
เอาวางไว้หน่อย